เธอสวย อะไรเธอสวยเลย <laughs> โอ้คนสวยไปไหนคะเดินเล่นหรอไม่ลงหรอก
ครับผม อ้าวปุ๊ปูยังไม่มา ปุ๊ปูยังไม่มาครับ
กระดาษไหม
ขอเช็คที่มือ นิดเดียวพอ ส่งพี่มูกก่อน พี่มูกให้ป๊าป๊าดูหน่อย ไหนที
โอ้โห
ปึ๊ด
<laughs> อยากจะร้องเพลง
เก่งจริง
โอ้ ป๊อปสะบัดบ๊อบหน่อย
ผมก็เข้าจมูกผมก็เข้าจมูกพอดีเลย
มาเร็วป๊าป๊า
เออสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบเออเก่งสะบัดบ๊อบด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามแชะ
จ๋า
จุ๊บป๊าป๊าหน่อย
ไม่จิ๊บสะบัดบ๊อบอะไรนะ
หนึ่งสองสามแชะ
พี่กลับบ้านพี่กลับบ้าน พี่กลับบ้านบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าพี่กลับบ้าน
อืม
อุ่นๆแม่
อืม
เขาชอบกินอุ่นๆ กินไข่ตุ๋นอันนี้ไข่ตุ๋นเหรอ
กินไข่ตุ๋น
ข้าวต้มใส่ไข่
ข้าวต้มใส่ไข่โจ๊กใส่ไข่ลูก
ไม่ต้องเป่าก็ได้ครับเขาชอบอุ่น
พาไปหาน้องยุปะ
ๆอ่ะกินงานนี้
กรีนแฮน หูหูหูน้องหมา เย่ เย่ แม่เพิ่งรู้นะมันเย่ได้ด้วย ป๊าป๊าเขาจะเต้นน่ะป๊าป๊ากดให้เต้นหน่อยเร็ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me?
With me <laughs> With me อ่ะเอาเพลงอะไรคะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ โอ้โหโอ้โห อ๋ออ๋อ น่ะน่ะน่ะหาแม่หาแม่หาแม่โอ้โอ้โอ้เก่ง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  เต้นอีกไหมคะ เต้นเพลงอะไรคะอ่ะป๊าป๊าเปิด อ่ะเธอเปิดแทมมี่ อันแน่อันแน่ นาย อันแน่อันแน่อันแน่ อืม นายสวัสดีค่ะ เฮ้ยมีจบเพลงแล้วสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ โอ้ เก่งจังสวัสดีค่ะโอ้ เดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่มโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วลูกพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะคนเก่ง เก่งมากป๊าป๊าตบมือ เก่งมากค่ะ อ่ะวันนี้น้องอลินจะมีอะไรมาโชว์คะ
อันนี้น่าจะที่คุณครู
อ่ะคุณครูสอนว่าไงบ้างอ่ะ
สอน
ปาโมจี ปามาโมเบ ตาตาเดียวปูตาตีตาไก
อ๋อแล้วอะไรต่อคะ
โอเจ
หัวแตก <laughs> หัวใครแตก ใครหัวแตกคะลูก ฮะ ใครหัวแตกคะ <laughs> อ่ะป๊าป๊าแกะจุกปะ ป๊าป๊าจ๋าป๊าป๊าแกะจุกให้ลูกหน่อย
ก็ยังไม่นอนไม่ใช่เหรอ
อ่ะมาแกะจุกมาลูกมา
แกจุกเดี๋ยวก็ไอ้นี่หรอก
ลีน่า
ก็ผมเข้าหน้าอีก
ลีน่าแกะจุกไหมลูกแกะจุกไหมคะ ให้ป๊าป๊าเร็วๆป๊าป๊าลูกจะแกะจุกเร็วๆสิ ป๊าป๊านี่นา
แกะหรือเปล่าคะจะแกะไหม
แกะไหมคะ แกะเร็วป๊าป๊าเร็ว
มาผมว่าแกะให้อย่าดึงอย่าดึง
อย่าให้เดี๋ยวให้เขาดึงเองค่ะเดี๋ยวเขาเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บค่ะ ผมว่าทำให้
นั่งนิ่งๆสิคะคนดี วาย
สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบสิ
สะบัดบ๊อบ ป๊าป๊าทำดีๆเร็ว
สะบัดบ๊อบ
ป้าป้าป้าตีตี
ป๊าป๊าทำดีๆแล้วอะแกะอีกจุกหนึ่งข้างหลังอะเราหวีให้ลูกด้วย
<laughs>
ไปหวีผมให้ลูก ป๊าป๊าทำดีๆเร็วผมทิ่มตาลูก อ่ะผมทิ่มตามาเร็วๆป๊าป๊าอย่าดื้อเร็วๆค่ะ ตุ่ง ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วป้อน ค่ะเขาวางไว้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ขอกินหมี่หน่อยค่ะ เอ้ยขาใครเนี่ยนี่ขาใครเนี่ย คุณแม่ชื่ออะไร
ไม่เป็น
คุณแม่ปิ่นคุณแม่ปิ่นอะไร
จะจอย
คนสวยแล้วลูกสวยไหม ลูกชื่ออะไร ลูกชื่อน้องอะไรคะคนเนี้ย คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
เฮตจี
อลินอะไรคะ
เฮลจา
นามสกุล
ใจใจ
นามสกุล
ใจใจใจ
เฉลียวเกรียงไกร รักใครมาก
ไป ไปมาม่าที่ห้าน้อง
อ่ะมาม่าแกะให้น้องเดี๋ยวมาม่าแกะให้รักใครมาก
ตามาม่า
มากไหม เน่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 ยิ้มหวานให้มาม่าด้วย ยิ้มหวานเลย ยิ้มเถอะ ยิ้มหวานเถอะ
มาพี่หวาน
เอ๋ไม่ยิ้มหวาน ยิ้มเปรี้ยวสิ ยิ้มเปรี้ยวก่อน เย้ยิ้มเปรี้ยวดูฟัน
มาพี่เป็น
<laughs> <laughs> ขี่จักรยานไหมตอนเย็นน่ะเอาไหมคะ ขี่เหรอคะขี่ไปไหน น้องขี่จักรยานไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนคะ
มาจุ๊บ
มงก๊ก <laughs> เก่งจัง เอ๊ะอะไรนะ <laughs> เอ๊ะ
มาล้างมือล้างมือ
เก่งมาก
ล้างมือบ่อยๆป๊าป๊าบอก
ล้างมือบ่อยๆป๊าป๊าบอกใช่ไหมป๊าป๊าบอกว่าไงคะเอ๊ะล้างมือก่อนนะคะอ๋อถูนิ้วป๊าป๊าบอกถูนิ้วด้วยค่ะป้าหลิว
ถูค่ะป๊าป๊าถูนิ้ว
เขาบอกว่าถูนิ้วด้วยนะถูนิ้วถูนิ้วถูนิ้ว
ป๊าป๊าบอกทำมือยังไงคะ
ป๊าป๊าบอกว่าล้างมือต้องถูตามซอกนิ้ว
ป๊าป๊าว่ากลางมืออย่างนี้ใช่ไหมคะน้อง ป๊าป๊าเอากลางมือแล้วมือประสานกันแล้วถูอย่างนี้ใช่ไหมคะป๊าป๊าถูนี้
ทำไงนะคะป๊าป๊าบอกไงนะคะทำให้คุณแม่ดูซิ
ถูหลังมือด้วย
อ๋อเอาถูหลังมือด้วยถูตามนิ้วด้วย
ถูหลังมืออย่างนี้ด้วยค่ะถูหลังมือถูหลังมือ
อ๋อคุณพ่อบอกอย่างนี้อ๋อต้องถูหลังมือแล้วก็ต้องถูแขนด้วยใช่ไหมคะเวลาน้องล้างน้องจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ เก่งจังเลยเนาะเก่งมากยิ้มมาหน่อย เบลเบลเบล อ้ำ
หันลงไว้ไว
หืม หันหนี
หันหน้าลงไว้ไว
<laughs> อย่าเพิ่งสิเพิ่งกินไม่กี่คำ
ป๊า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 
โอ้ทำกับข้าวทำกับข้าวทำกับข้าว เฮ้ยอะไรหล่นคะ อะไรหล่นคะ
ตาตุ
ช้อนหล่นมาเก็บช้อนก่อนนี่ค่ะกระทะ
ตาตา
สามสาวไม่มีใครเมาเลยเหรอคะเนี่ย
กระทะ
ตาตา
อะไรคะอ๋อ
หมูสามสาว
สามสาวไม่รู้ค่ะ
เอ เอ เอ
เอ๊ะอะไรนะอะไรอยู่ไหนนะ
เอ
เอ๊ะ สวยอะเดี๋ยวเขาสวย ขี่จักรยานเลย ขี่ไปเลย ไม่ถอยหลังถอยหลังขี่ข้างหน้าขี่มาข้างหน้า เอามาเร็วขี่จักรยานมา อึบฉะเร็วเร็วเร็วอึบฉะเร็ว อึบฉะเร็ว อึบฉะเร็ว
จูงมือป๊าป๊าไปเหรอจะจูงมือป๊าป๊าไปไหนคะ จูงมือป๊าป๊าไปไหน ไม่จูงมือป๊าป๊าไปไหน
เหนื่อยแล้วเหรอลูกเหงื่อแตก เหงื่อแตกเดียวลูกจะได้ไม่มีไข้
จ้าอี
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
อารินไม่วิ่งแล้วเหรอ อารินไม่วิ่งแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยไม่วิ่งอ่ะ